มันน่าประหลาดที่ไม่ว่ากาแล็กซี่นั้นจะเคลื่อนที่หรือจะหมุนตัวด้วยความเร็วที่สูงเพียงใด แต่ดวงดาวต่างๆในกาแล็กซี่ก็ยังคงอยู่กันเป็นกลุ่มก้อน และเกาะติดกันอย่างเหนียวแน่น แรงดึงดูดจากสสารมืดที่แทรกซึมอยู่ทั่วกาแล็กซี่นั้นทำหน้าที่สร้างแรงโน้มถ่วงกระทำต่อบรรดาดวงดาวต่างๆ เพื่อยึดโยงกาแล็กซี่ให้คงรูปอยู่ได้อย่างนั้น อาจจะทำให้ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของนิวตันและทฤษฎีสนามความโน้มถ่วงของไอน์สไตน์ถูกรื้อใหม่หมด zogzag มาแล้วค่ะ ปัญหาที่สำคัญอย่างหนึ่งในการศึกษาจักรวาลวิทยาที่นักฟิสิกส์ก็ยังแก้ไม่ตก และนับได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่ คือการมีอยู่ของสสารมืด นักฟิสิกส์ไม่รู้ว่ามันมีลักษณะเช่นไร เป็นอนุภาคหรือปรากฏการณ์อะไรกันแน่ แล้วกฎแรงโน้มถ่วงที่มีอยู่ในปัจจุบันจำเป็นต้องถูกดัดแปลงหรือไม่ นับเป็นเวลาหลายสิบปีที่นักวิทยาศาสตร์งุนงงกับวิธีที่กาแล็กซี่จัดการกับโครงสร้างของตัวมันเอง มันน่าประหลาดที่ไม่ว่ากาแล็กซี่นั้นจะเคลื่อนที่หรือจะหมุนตัวด้วยความเร็วที่สูงเพียงใด แต่ดวงดาวต่างๆในกาแล็กซี่ก็ยังคงอยู่กันเป็นกลุ่มก้อน และเกาะติดกันอย่างเหนียวแน่น คงสภาพเป็นกระจุกไว้ได้เหมือนเดิม โดยไม่ถูกแรงหมุนเหวี่ยงออกไป และนั่นก็ดูเหมือนว่ากาแล็กซี่เคลื่อนที่หรือหมุนตัวด้วยความเร็วกว่าที่มันควรจะเป็น สมมุติฐานเรื่องสสารมืดจึงดูเหมือนว่าจะมีน้ำหนักมากกว่าสสารที่มองเห็นได้ทั้งหมด ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้สันนิษฐานว่าแรงดึงดูดจากสสารมืดที่แทรกซึมอยู่ทั่วกาแล็กซี่นั้นทำหน้าที่สร้างแรงโน้มถ่วงกระทำต่อบรรดาดวงดาวต่างๆ เพื่อยึดโยงกาแล็กซี่ให้คงรูปอยู่ได้อย่างนั้น แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือสสารมืดที่มองไม่เห็นนั้นมีอยู่ราว 27% ของสสารและพลังงานทั้งหมดในเอกภพ ส่วนสสารที่เรามองเห็นมีเพียง 5% เท่านั้น นั่นก็เท่ากับว่าสสารมืดนั้นมีมากกว่าสสารที่เราสามารถมองเห็นได้ทั้งหมดในจักรวาลรวมกันถึง 5 เท่า ซึ่งเป็นการบ่งชี้ว่ามนุษย์เรานั้นแทบจะไม่รู้จักจักรวาลของเราเลย และนักวิทยาศาสตร์ก็ใช้ความพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะตามหาสสารที่มองไม่เห็นเหล่านี้ แต่สมมุติฐานเรื่องสสารมืดที่มีอิทธิพลต่อการเคลื่อนที่ของสสารบนท้องฟ้าที่มีมาอย่างยาวนานกลับถูกโต้แย้งด้วยชุดการศึกษาใหม่ที่มองว่าสสารมืดไม่มีอยู่จริง และไม่จำเป็นต้องนำเอาสสารมืดมาใช้อธิบายการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงของกาแล็กซี่ที่ไม่สมเหตุสมผลนี้ เพราะในชุดการศึกษาใหม่ได้ให้มุมมองการทำงานของแรงโน้มถ่วงในวิธีที่แตกต่างจากที่ไอแซคนิวตันและ Albert Einstein ได้ทำนายไว้อย่างสิ้นเชิง จากความพยายามอธิบายเรื่องสสารมืด ซึ่งเป็นข้อเสนอที่มีการถกเถียงกันอย่างมากในวงการวิทยาศาสตร์นั้น ในปีค.ศ. 2009 Erik Verlinde นักฟิสิกส์เชิงทฤษฎีชาวดัตช์จากมหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัม ได้เสนอสมมุติฐานของเขาผ่านเอกสารหนา 51 หน้า โดยได้อธิบายว่าแรงโน้มถ่วงเป็นแรงฉุกเฉิน ไม่ใช่ปัจจัยพื้นฐานหรือแรงพื้นฐานในธรรมชาติ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คิดว่าความคิดของเวอร์ลินจะสามารถอธิบายจักรวาลได้ดีกว่าแบบจำลองที่มีอยู่ โดยไม่ต้องใช้สสารมืด และนั่นก็เป็นมุมมองที่แตกต่างออกไปเกี่ยวกับจุดกำเนิดของแรงโน้มถ่วงของไอน์สไตน์ ซึ่งทฤษฎีแรงโน้มถ่วงที่ใช้กันในปัจจุบันเป็นของนิวตันที่มองแรงโน้มถ่วงเป็นแรงดึงที่มองไม่เห็น และไอน์สไตน์ซึ่งคิดว่าเป็นผลมาจากความโค้งของกาลอวกาศและพลังงาน แต่ชุดข้อมูลธรรมชาติของแรงโน้มถ่วงที่นักฟิสิกส์ใช้ในปัจจุบันมีข้อบกพร่องอยู่2ข้อใหญ่ๆที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ก็คือ ในบรรดาแรงพื้นฐานทั้ง4ในธรรมชาติ แรงโน้มถ่วงนั้นเข้ากับแรงอื่นๆไม่ได้ มันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง มันมีค่าน้อยและอ่อนกว่าแรงอื่นๆมาก และแรงพื้นฐานทั้ง4นั้นจะมีอนุภาคสื่อหรือพาหะนำแรงไปด้วยเสมอ อย่างแรงนิวเคลียร์เข้มก็จะมีกูออนเป็นสื่อนำแรง แรงนิวเคลียร์อ่อนมี W โบซอนและ C โบซอนเป็นสื่อนำแรง ส่วนแรงแม่เหล็กไฟฟ้าจะมีโฟตอนเป็นสื่อนำแรง และแรงสุดท้ายแรงโน้มถ่วงก็จะมีกราวิตอนที่เป็นสื่อนำแรง โดยอนุภาคสื่อนำแรงทั้ง3นักวิทยาศาสตร์สามารถตรวจพบได้ทั้งหมดแล้ว ยกเว้นกราวิตอนที่เป็นอนุภาคสื่อนำแรงโน้มถ่วงที่แม้นักวิทยาศาสตร์จะใช้ความพยายามมากเพียงใด แต่ก็หาไม่พบ และปัญหาใหญ่อีกข้อก็คือ ทฤษฎีความโน้มถ่วงของไอน์สไตน์ในสัมพัทธภาพทั่วไป ไม่สามารถอธิบายธรรมชาติของสสารมืด และการเกิดของสสารมืดในเอกภพได้ชัดเจนนัก แต่ทฤษฎีความโน้มถ่วงของเวอร์ลินสามารถอธิบายได้ ในมุมมองของเวอร์ลิน แรงโน้มถ่วงนั้นไม่ได้เป็นแรงพื้นฐานที่มีอยู่จริง แต่แรงโน้มถ่วงเป็นแรงเอนโทรปิก เป็นปรากฏการณ์ฉุกเฉิน ที่เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลในเชิงเทอร์โมไดนามิกและควอนตัมของระบบ หรือก็คือเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลพื้นฐานที่เก็บไว้ในโครงสร้างของกาลอวกาศ เช่นเดียวกับอุณหภูมิ คืออุณหภูมิไม่ใช่สมบัติพื้นฐานทางฟิสิกส์ แต่เป็นสมบัติที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของอนุภาคในระบบ ในปี 2016 เวอร์ลินใช้ทฤษฎีสตริง ทฤษฎีข้อมูลควอนตัม และฟิสิกส์ของหลุมดำ อธิบายถึงการมีอยู่ของสสารมืดว่า แรงโน้มถ่วงของสสารมืดเป็นเพียงผลลัพธ์จากสสารทั่วไปที่เราสังเกตได้ หรือก็คือแรงโน้มถ่วงของสสารมืดถูกคำนวณได้ด้วยสสารธรรมดา ความไม่ปกติของแรงโน้มถ่วงในกาแล็กซีขนาดใหญ่ที่มองว่าเกิดจากสสารมืดนั้น แท้จริงแล้วเกิดจากการมีปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของสสารปกติกับพลังงานมืด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพลังงานมืดบางส่วนเคลื่อนออกจากตำแหน่งจากการรบกวนของสสาร และมันพยายามจะกลับเข้าที่ มันก็จะผลักสสารออก ซึ่งถูกมองว่าเป็นแรงโน้มถ่วง นั่นก็เท่ากับว่าสสารมืดไม่จำเป็นต้องมี หรือสสารมืดไม่มีอยู่จริงนั่นเอง และเวอร์ลินยังได้แสดงให้เห็นว่าแนวความคิดของเขาสามารถทำให้เกิดกฎแรงโน้มถ่วงของนิวตัน และสมการสนามของไอน์สไตน์ในทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปได้ นักวิชาการต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็น มีทั้งโต้แย้งและเห็นด้วย มีหลายคนบอกว่าแนวคิดของเวอร์ลินนั้นน่าสนใจ แต่ติดตามตรวจสอบได้ยาก แต่ก็มีความบังเอิญแบบไม่ตั้งใจเกิดขึ้น ในบทความของ3นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ ที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Physical Review Letter 2 วันหลังบทความของเวอร์ลินถูกเผยแพร่ออกมาผ่านทางออนไลน์ ซึ่งบ่งชี้ว่าความเร่งของดาวฤกษ์ที่โคจรรอบศูนย์กลางกาแล็กซีสามารถโคจรได้ตามปกติ โดยไม่ต้องมีสสารมืดมาคำนวณเลย ในปี 2016 แนวคิดของเวอร์รินได้รับการทดสอบโดยทีมทดลองจากหอดูดาวไลเดนเพื่อทดสอบทฤษฎีแรงเอนโทรปิก โดยสังเกตปรากฏการณ์เลนส์ความโน้มถ่วงอย่างอ่อน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่แสงสามารถเดินทางเป็นเส้นโค้งได้ เมื่อผ่านมวลค่ามากๆ จากกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลกว่า 30,000 แห่ง ผลปรากฏว่าทฤษฎีของนักฟิสิกส์ชาวดัตช์นี้สอดคล้องกันกับการสังเกตได้เป็นอย่างดี โดยไม่ต้องใช้ตัวแปรเพิ่มแต่อย่างใด ในขณะที่ทฤษฎีของไอน์สไตน์ต้องมีการปรับมวลของสสารมืดให้ตรงกับการสังเกต จึงจะได้ผลที่แม่นยำ แต่ผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพรินสตันในปี 2017 จากข้อมูลสังเกตเกี่ยวกับความเร็วของการหมุนของดาราจักรแคระกลับไม่สอดคล้องกับแนวคิดของเวอร์ลิน นักวิชาการบางคนได้บอกว่าเวอร์ลินนั้นเผยแพร่ความคิดของเขาเร็วเกินไป ในการที่จะตั้งเป็นทฤษฎีควรจะต้องทำอย่างละเอียดและทดสอบแนวคิดใหม่ทีละขั้นตอนจนได้สูตรและเทคนิคที่ถูกต้อง แต่อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนที่ออกมาปกป้องว่าความจริงแล้ว แนวคิดของเวอร์ลินนั้นได้รับการอ้างถึงมากกว่า 700 ครั้ง โดยนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ และก็ผ่านการทดลองคาดคะเนทำนายเหตุการณ์ว่าถูกต้องมาแล้ว 10 กว่าปีหลังจากเผยแพร่แนวคิดของเขาในบทความที่ก่อให้เกิดการถกเถียงกันอย่างมาก แต่เวอร์ลินก็ยังยืนยันและยังคงพัฒนาทฤษฎีของเขาให้แม่นยำยิ่งขึ้นต่อไป นั่นก็เท่ากับว่าในมุมมองของเวอร์ลิน สสารมืดและแรงโน้มถ่วงไม่มีอยู่จริง ซึ่งนับได้ว่าอาจจะทำให้ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของนิวตันและทฤษฎีสนามความโน้มถ่วงของไอน์สไตน์ถูกรื้อใหม่หมด แต่ถึงยังไงเวอร์ลินก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าแนวคิดและสมการของเขานั้นถูกต้อง และต้องขจัดข้อขัดแย้งต่างๆให้ได้ ซึ่งนั้นก็นับได้ว่าเป็นเรื่องที่ยากและต้องใช้เวลา แต่ถ้าหากทฤษฎีนี้เป็นจริงขึ้นมา มุมมองของมนุษย์ที่มีต่อจักรวาลจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้ zogzag กันด้วยนะคะทุกคน